この足でサッカーだけで成り上がると誓ったんだ。
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Captain Tsubasa Dream Team นะฮะ ก็สำหรับวันนี้เหมือนเดิมครับ เราอยู่ในช่อง crasycat นะครับ ช่องรวบรวมข้อมูลเกม Captain Tsubasa Dream Team นะฮะ แล้วก็ ไอ ดี ดองบอลนะฮะ โดยช่องนี้นะครับมีคลิปมากมายเกี่ยวกับเกมนี้นะฮะ คุณสามารถย้อนไปดูได้ หรือจะมาสอบถามเป็นการส่วนตัวเรื่องการจัดทีมก็ได้นะครับ ตรง description ด้านล่างครับ เหงาใช่ไหม แง่เหงาอะดิ ตู้ gacha ไปไหนหมดช่วงนี้นะครับ ไม่ใช่ช่วงครบรอบนะฮะ ไอ้การที่จะมีตู้ gacha หนึ่งอาทิตย์ห้าตู้เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะฮะ แต่แต่ว่าแม้จะไม่ใช่ช่วงครบรอบตู้จะไม่ได้ถี่ขนาดนั้น แต่มันก็จะมีตู้มาเรื่อยๆครับสำหรับวันนี้ครับจะมีตู้ใหม่เข้ามานะครับสี่ตู้นะครับ ข่าวนะเป็นข่าว ข่าวตู้ใหม่เข้ามาสี่ตู้นะฮะโอ้โหเยอะจัดนะครับ โดยตู้นะครับจะกำหนดออกยาวไปถึงวันที่ ยี่สิบสามเนี่ยจะมีสี่ตู้เข้ามาครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปดูตู้แรกกันก่อน ซึ่งตู้นี้มันจะมีอยู่ในหน้าข่าวของเกมอยู่แล้วนะฮะ เป็นตู้แรกนั่นก็คือตู้ Mini Dream Collection นะครับ เป็นตู้ตัวเก่าอัปเรตครับ เราสามารถเลือกตัวละคร Dream Collection เอ้ย Dream Collection เก่าๆนะครับ ตามกำหนดได้ ก็สำหรับตัวที่ล็อก rate ไว้ตัวหนึ่งก็คือ Gradios นะฮะโจเซฟ Gradios นะครับ เป็นตัวปรับความสามารถซึ่งตัวนี้ไม่ค่อยเก่งนะฮะ ปรับมาก็ไม่ค่อยเก่งครับ ส่วนตัวละครอื่นๆที่คุณสามารถเลือกได้นะครับ ก็อยู่ในนี้เลยฮะ เท่าที่ผมไล่ดูใน list นะครับ มันก็ไม่ได้มีตัวใหม่จนเกินไปนักนะฮะ ใหม่สุดรู้สึกจะเป็นครับนึงนะฮะ เลื่อนก่อน นี่ กิโตเท่านั้น โซดะก็น่าสนสำหรับทีมญี่ปุ่น แต่ว่าโอ้โห มันก็แค่ตัวเดียวนะฮะ ยกเว้นว่าคุณเป็นทีมเริ่มต้นโอเค อยากได้ตัวลบเก้าหรือว่าตัวโล่อย่างไทเกอร์บานก็แล้วแต่คุณนะฮะ แต่ส่วนตัวตู้นี้ครับ ไม่น่ากดนะฮะ ไม่น่ากดครับ สรุปเลยว่าไม่น่ากด ตู้ครับจะมาวันที่ สิบสอง นะฮะ พรุ่งนี้ครับ มา มาดูข่าวกันดีกว่า ตามหน้าปกคลิปนะฮะ ขับสโมสรเอาจริงนะฮะ โอ้โห รอบนี้เรียกว่าตู้มาเพียบ เพียบเลย แต่เรารู้แค่สองนะ เรารู้แค่สองนะครับ แต่เรารู้ว่าจะมาอีกตู้ แต่ยังไม่รู้ว่าตู้อะไร ตู้ที่จะมาครับ วันที่ สิบหก ได้แก่ superDreamcollection นโปเลียนและอิชิซากิ โอ้โห มึงจะโหดไปไหน อิชิซากินี่ว่ายังไงมี stand firm ไหม ต้องรอดูนะครับ เดี๋ยวผมขอพิมพ์ไว้ก่อนแล้วกันนะว่ามาวันไหน นี่นะฮะ อิชิซากิ นโปเลียนมาวันที่ สิบหก อืม มันเป็นตัว superDreamcollection นะฮะ มันจะไม่เวอร์เท่าตัวซูเปอร์สตาร์อยู่แล้ว แต่มันก็ต้องดีหน่อยเลยว่า เออสำหรับทีมสโมสรนะ เกมบุกตอนนี้มันมีปัญหาอยู่สองอย่าง ก็คือมันไม่มีตัวยิงเก่งๆ ไอ้วิกตอริโนที่ผมใช้เนี่ย อันนั้นคือผมก็บอกแล้วว่าบอลมันมากกว่า มันถึงยิงได้ ถ้าบอลเท่ากันก็ยิงยากนะฮะ นโปเลียนเนี่ยขอเกรดประมาณซันตาน่าพอใจแล้วแบบดูโหดแล้ว ส่วนอิชิซากิผมไม่กล้าคอมเมนต์เพิ่มเติม ถ้าเกิดมันโหดมากทำยังไงกัน ทั้งสองตัวนี้นะครับ เป็นตู้ superDreamcollection เพราะฉะนั้นครับ ตู้จะเป็น สาม แถม หนึ่ง นะฮะ สาม แถม หนึ่ง นะครับ ก็สุดซอยประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ก็จะประหยัดกว่าเดิมประมาณ สามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ ลูกนะฮะ และแน่นอนครับว่าตู้เนี่ยมันจะมาพร้อม อีเวนต์ครับ Extreme Event ให้เราเก็บ Dream Ball เก็บแผนเก็บตั๋ว gacha นะฮะ ก็คือแหล่งฟาร์ม Dream Ball เพิ่มเติมนั่นเอง ก็จะมาวันที่ สิบหก พร้อมกับตู้ gacha ครับ มาดูตู้ที่สองนะครับ ตู้ที่สองอ่ะไม่ใช่อันนี้ ตู้ที่สองครับจะมาวันที่ ยี่สิบเอ็ด ครับได้แก่ตู้นี้เลยฮะ ตู้อินเตอร์มิลานนะครับ ตู้อินเตอร์มิลานครับพี่หลานะครับสลาตันครับแล้วก็ซาเนตตินะครับจะมาวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะฮะโอ้โหมาอีกแล้วอินเตอร์มิลานมันจะโหดไปไหนพิมพ์ไว้ก่อนละกันตู้อินเตอร์นะ มาวันที่ ยี่สิบเอ็ด ครับ โดยสองตัวนี้นะครับเป็นตัวที่แบบว่าลงตั๋วนะฮะก็คือถ้าเกิด ไม่ได้จริงๆคุณเปิดตั๋วมีโอกาสออกตัวพวกนี้นะครับตอนตู้จักไปครับ ตู้มาวันที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นหก step สุดนรกอีกแล้วและน่าจะเก่งเพียงหนึ่งตัวนะฮะ เออ ถ้าเกิดตัวไหนมันเก่งขึ้นมาแล้วคุณไม่ได้นี่ปวดหัวเหมือนกันนะแต่ก็ต้องทำใจนิดนึงนะครับเพราะผมก็เตือนเลยนะฮะว่าตู้เนี่ยถ้า หลุด step หกไปแล้วเนี่ยไอการที่เราจะไปกดหาเพิ่มหลัง step หกเนี่ยแม่งเกลือจัดๆนะฮะต้องระวังไว้ด้วยครับทั้งสองตัวก็เป็นตัว step up ความเก่งกาจก็จะไม่ได้เยอะมากนะครับ แต่บางทีมันก็มีดีมานะเช่นดูแชมนะฮะ ตู้เนี่ยดูแชมดูแชม ตู้ที่ออกมาเมื่อวานนั่นแหละเมื่อวานซืนนั่นแหละ แล้วก็พลังมิตรภาพน่าจะมีมาอยู่แล้ว แต่จะบวกอย่างไร หรือบวกพลังหรือบวก skill ต้องรอดูครับ ความสามารถยังไม่ออกนะฮะ และแน่นอนครับก็จะมีกิจกรรมเพิ่มเติมด้วย กิจกรรมเพิ่มเติมก็ได้แก่ เมื่อมีตัวใหม่มามันก็จะมีด่านมาให้เราเล่นนะฮะ ด่านเก็บเหรียญนะครับสลาตันนะ แล้วก็แน่นอนครับ อันนี้นะฮะของนโปของ Dream Collection ครับ <coughs> แล้วก็ตู้ที่สามนะครับ ตู้ที่สามเนี่ยมันเป็นตู้ที่ยังไม่มีข่าวออกมานะว่า ตัวอะไร แต่รู้แล้วว่าจะมา งงไหม ตู้ Next Dream ตู้ Next Dream มาวันที่ ยี่สิบสาม คือมันมีดีเดย์มาแล้วว่าตู้ Next Dream จะมาวันที่ ยี่สิบสาม แต่ยังไม่เปิดเผยว่าเป็นตู้อะไรนะครับ ก็สำหรับตู้ Next Dream นะครับ ก็คาดหมายกันว่าน่าจะเป็นตัวบาร์เซโลนาไม่ก็อินเตอร์นี่แหละ ยังมีอีกหลายตัวที่ยังไม่ออกมานะครับ รวมถึงไอ้นี้ login ป่ะเนี่ย กิจกรรม Next Dream นะฮะ ก็ถือว่าเป็นตู้ที่สี่นะครับ ในรอบ สิบ วันเนี้ย สิบ วันเนี้ย เป็นตู้ที่สี่ ตั้งแต่วันที่วันที่สิบสอง เอ้ย ตู้แรกนี่มันมาแล้วใช่ไหม ผมพูดเหมือนมันยังไม่มาเนาะ มาแล้ว ออกมาแล้ว สิบสองป่ะ หรือยัง อ๋อยัง ก็ไม่ได้สนใจมันมากนะ ไอ้ Super Mini Dream Collection อะไรน่ะ นี่นะ สรุปนะครับ มีทั้งหมด สี่ ตู้นะ Mini Dream นะฮะ อันนี้ไม่น่ากดครับ มาวันที่ สิบสอง เอส ดี ซี อิชิซากินะโปนะครับ มาวันที่ สิบหก หากมี spoil ความสามารถผมจะมาอัดคลิปเพิ่มนะฮะ แล้วก็ตู้อินเตอร์วันที่ ยี่สิบเอ็ด ครับ แล้วก็ตู้ Next Dream วันที่ ยี่สิบสาม นะฮะ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ก็เตรียมดรีมบอลไว้ด้วยนะครับ และที่สำคัญครับ การกด gacha นะครับ ก็ต้องวางแผนกันนิดนึงนะฮะ ถ้าทีมมันไม่ใช่นะ คุณไม่ได้เล่นขับสโมสร หรือยังไม่ได้ปั้นขับสโมสรเนี่ย อ๋อก็ไม่ต้องกดก็ได้เนาะ เพราะว่าสมมติว่าคุณเล่นลาตินเนี้ย แล้วทีมมันไม่ใช่คุณไม่ต้องกดก็ได้ ไม่งั้นดรีมบอลมันจะไม่พอนะฮะ และช่วงนี้นะครับ ก็ใกล้หมดตัวละครซูเปอร์สตาร์เข้าไปทุกทีนะฮะ โดยตัวละครซูเปอร์สตาร์นะ น่าจะหมดวันที่ สิบหก เนาะ คือมันหมดปุ๊บ เอ่อ ตัวอิชิซากิก็มาเลยครับ นั่นหมายความว่าคุณควรจะกดเก็บไว้ก่อนหากคุณต้องการเล่นสโมสรนะ เออ หมดวันที่ สิบห้า เนาะ ควรกดเก็บไว้ก่อน แล้วก็ไปรอกด เอ่อ superDreamcollection อิชิซากิเพิ่ม แน่นอนครับ ถ้าปั้นทีมตอนนี้นะฮะ ผมบอกเลยว่าสโมสรนี่ฮอตฮิตที่สุดนะครับ เพราะว่าตัวสโมสรนะครับ มันจะมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งครับ คือตัวละคร buff พลังส่วนใหญ่นะครับ ไอ้พวกนี้ พวกนี้ พวกไอ้นี้นะฮะ มันไม่ limited นะครับ มันมีโอกาสออกในตัว แล้วกด gacha ตู้อื่นมันอาจจะหลุด rate มาก็ได้นะครับ มันปั้นทีมได้ แม้ไม่ได้อยู่ช่วงตู้ limited ตู้ครบรอบก็ตามนะ โอเค ครบถ้วนนะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมไปก่อนนะครับ และแน่นอนครับ หากมี spoil ความสามารถนะฮะ หากมี spoil ความสามารถ status อะไรพวกนี้ หรือ skill ผมจะมาอัดคลิปเพิ่มเติมครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ